เสียงของขันทิเบตแต่ละใบเนี่ยมีตัวโน้ตตรงกับจักระอะไรบ้าง จักระที่ 1 รูทจักระอยู่บริเวณก้นกบ โน้ตตัว C ให้พลังงานความมั่นคง ความปลอดภัยนะคะ จักระที่2 Sacral จักระจะอยู่ใต้สะดือ 2 นิ้ว โน้ตตัว D ให้พลังงานในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึก ความสัมพันธ์ จักระที่ 3 เลย Solar Plexus อยู่เหนือสะดือ 2 นิ้ว โน้ตตัว E ให้พลังงานความมั่นคง มั่นใจในการลงมือทำจักระที่ 4 Heart จักระบริเวณหัวใจเป็นโน้ตตัว F ให้พลังงานความรัก ความเมตตา จักระที่ 5 Throat จักระบริเวณคอ โน้ตตัว G ให้พลังงานในการสื่อสารและคำพูดของเรา จักระที่ 6 Third Eye อยู่บริเวณตาที่ 3 โน้ตตัว A ให้พลังงานความคิด และจักระที่ 7 Crown จักระอยู่บริเวณมงกุฎโน้ตตัว B ให้พลังงานในความเข้าใจ วันนี้เสียงของขันทิเบตสามารถเยียวยาฟื้นฟูจิตใจ และให้พลังงานในร่างกายของเราได้จริง ท่านไหนนะคะสนใจที่อยากจะเรียนเพื่อดูแลตัวเอง หรืออยากที่จะเรียนเป็นอาชีพที่ธัญนีของเราเปิดสอนแล้วนะคะ และมาเจอกันได้ที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ